Ducati ลากยาวสเปค จี พี ยี่สิบสี่ มาใช้ในปี สองพันยี่สิบหก นี้ สวัสดีกับเช้าวันอาทิตย์นะครับ เวลา เจ็ดโมงนิดๆนะฮะ ตื่นกันหรือยังครับ ผมเพิ่งตื่นเมื่อสักครู่นี้เองนะ มา มาดูข่าวของ Ducati กันบ้างฮะ ซึ่งทางด้านของ Ducati เองนั้นเนี่ยก็แง้มออกมาแล้วนะครับว่าไอ้เจ้าสเปคเครื่องยนต์ที่ใช้แข่งในปี สองพันยี่สิบหก นั้นเนี่ยก็เป็น จี พี ยี่สิบสี่ นั่นเองนะ สเปค สองพันยี่สิบสี่ นั่นเองนะครับ ซึ่งแน่นอนแหละผมคิดว่าอย่างนี้นะฮะ ทางด้านของ Ducati เองก็มีการพูดคุยกันแล้วแหละว่า เอ๊ะ มันเหลืออีกแค่ปีเดียวเองนะที่เขาจะแบบว่าไม่ให้มีการพัฒนาเครื่องยนต์นะสำหรับทางด้านของฝั่งยุโรป แต่ว่าทางด้านของ Yamaha นั้นมีการพัฒนาเครื่องยนต์ได้ เพราะฉะนั้นเนี่ย Ducati เองเขาก็มองเลยนะครับว่ามันไม่คุ้มกันนะมันไม่คุ้มค่ากับการที่จะมานั่งทำเครื่องยนต์ใหม่หรือว่ามีการพัฒนาใหม่ เพราะว่ามันเสียทั้งทรัพยากรบุคคลในการพัฒนาเสียทั้งเงินใดๆก็แล้วแต่ฮะรวมๆกันนั้นเนี่ยดูแล้วมันไม่คุ้ม แล้วก็ไหนๆแล้วเนี่ยเรามีของดีอยู่แล้วก็คือไอ้เจ้าสเปค จี พี ยี่สิบสี่ เครื่องยนต์ตัวนี้เนี่ยที่สามารถนำพาทางด้านของฮอเกมาตินนั้นเนี่ยคว้าชัยชนะมาได้ทำไมเราไม่ใช้เครื่องยนต์ตัวนี้ต่อไปล่ะภายในปีนี้นั่นเองนะครับ ก็ถือว่าเป็นแนวคิดที่ดีนะครับกับทางด้านของ Ducati นั่นเองฮะ แต่อย่าลืมนะครับว่าถึงแม้ว่าจะมีการสั่งห้ามพัฒนาทางด้านของเครื่องยนต์ปีนี้นั่นเองนะครับ แต่ว่าทางด้านของ Ducati เองเนี่ยเขาสามารถที่จะพัฒนาสิ่งอื่นๆได้ที่มันไม่ใช่เครื่องยนต์ ก็คือสิ่งที่มันอยู่นอกเหนือเครื่องยนต์หรือว่ารอบๆเครื่องยนต์นั้นเนี่ยพัฒนาได้นะฮะไม่ว่าจะเป็นสิ่งต่างๆนะอุปกรณ์ที่มันเป็นส่วนควบเกี่ยวกับเครื่องยนต์ที่มันอยู่ภายนอกที่ไม่ใช่เครื่องยนต์รวมถึงทางด้านของ Aerodynamic Swing Arm หรือแม้แต่ทางด้านของแชสซีตัวรถ อันนี้เนี่ยมีการพัฒนาได้เพื่อที่จะให้มันมีความคงทน มีการใช้งานที่ยาวนานมากยิ่งขึ้นสำหรับปีนี้นั่นเองนะฮะ และแน่นอนอย่างที่บอกไปตอนต้นนะครับว่าไอ้รหัสสเปคเครื่องยนต์ จี พี ยี่สิบห้า หรือว่า จี พี ยี่สิบหก นั้นเนี่ยมาในปีนี้มันก็คือ จี พี ยี่สิบสี่ นั่นเอง ชิ้นส่วนหลักๆภายในนั้นเนี่ยเขาบอกว่าเหมือนกับโคลนนิ่งกันมาเป๊ะๆเลยนะฮะกับ จี พี ยี่สิบสี่ นั่นเอง เรียกได้ว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะก็คือ จี พี ยี่สิบสี่ แต่ว่าไอ้ที่มันขาดหายไป สิบเปอร์เซ็นต์ นั้นเนี่ยทางด้านของ Ducati เขาบอกว่ามันก็เป็นชิ้นส่วนนะครับที่มันเป็นองค์ประกอบรอบๆเครื่องยนต์ภายนอกเท่านั้นนะที่มีการพัฒนาขึ้นมานั่นเองนะครับซึ่งจะทำให้ไอ้เจ้าวัสดุที่มีการพัฒนาขึ้นมานั้นเนี่ยทำให้มันมีความทนทานมากยิ่งขึ้นในการแข่งขันปีนี้นั่นเองฮะ และถ้าเกิดถามว่าเหตุไฉนล่ะ Ducati ถึงตัดสินใจแบบนี้ ถ้าเกิดเรามองย้อนไปดูดีๆนะครับในปี สองพันยี่สิบสาม กับสเปค จี พี ยี่สิบสาม แล้วก็ในปี สองพันยี่สิบสี่ กับสเปค จี พี ยี่สิบสี่ เราจะเห็นถึงความแตกต่างถูกไหมฮะระหว่าง จี พี ยี่สิบสาม กับ จี พี ยี่สิบสี่ มันมีความแตกต่างอย่างแบบว่าชัดเจนเลยทีเดียว แต่ถ้าเกิดเรามองดูนะครับในปี สองพันยี่สิบห้า ปีที่แล้วกับ จี พี ยี่สิบห้า แล้วเกิดเอามาเทียบกับไอ้เจ้า จี พี ยี่สิบสี่ เนี่ยความแตกต่างถามว่ามันมีไหมมันก็มีเหมือนกันแต่ว่ามันแตกต่างกันแบบว่าเล็กน้อยเท่านั้นเองนะฮะ รวมไปถึงตัวนักแข่งเองอย่างปีที่แล้วเนี่ยไม่ว่าจะเป็นมาร์คมาเกสทางด้านของอาอเล็กมาเกสหรือแม้แต่ฟรานเชโกบานาย่า เมื่อได้ลอง จี พี ยี่สิบห้า ไปแล้วเนี่ยต่างคนนั้นเนี่ยแทบจะไม่พูดถึงในด้านของเครื่องยนต์เลยนะฮะแต่ว่า สาม คนนี้เนี่ยมักจะไปโฟกัสที่อย่างอื่นมากกว่า ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ Aerodynamic ของตัวรถรวมไปถึงการ set up ตัวรถต่างๆนั้นเนี่ยซึ่งแน่นอน สาม คนนี้นักแข่งเนี่ยพูดถึงเรื่องนี้มากกว่า เพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็คิดว่าทางด้านของ Ducati ก็น่าจะเป็นอีกหนึ่งองค์ประกอบนะในการตัดสินใจนะฮะที่เลือกใช้ไอ้เจ้าสเปค จี พี ยี่สิบสี่ ในการแข่งขันปี สองพันยี่สิบหก นี้นั่นเองนะครับ และแน่นอนครับอีกส่วนหนึ่งที่สำคัญเหมือนกันนะฮะนั่นคือในเรื่องของมูลค่าทางการตลาดหรือว่าทางการค้านั่นเองนะครับทางด้านของ Ducati เองอย่าลืมนะว่าเขาก็มีทีมอิสระอยู่เหมือนกัน ไม่ว่าจะเป็น วี อาร์ สี่สิบหก หรือแม้แต่ทางด้านของ g r e s i n i Ducati ซึ่งแน่นอนมูลค่าทางการค้านั้นเนี่ยมันก็เป็นส่วนประเด็นสำคัญเหมือนกันนะครับในการที่จะใช้ชื่อรหัส ถ้าเกิดคุณใช้สเปคเก่ารหัสเก่า แน่นอนราคามันก็ย่อมที่จะถูกลงมา แต่ถ้าเกิดคุณมีการใช้สเปคใหม่นะฮะรหัสใหม่นั่นเองนะครับแน่นอนมูลค่าทางการค้านั้นเนี่ยมันก็จะเพิ่มขึ้นเป็นเท่าตัวนั่นเองนะซึ่งทางด้านของทีมอิสระจะเลือกแบบไหน อันนี้ก็แล้วแต่ทางด้านของทีมอิสระแล้วกันนะครับแต่ว่ารหัสชื่อรุ่นไม่ว่าจะเป็น จี พี ยี่สิบห้า จี พี ยี่สิบหก นั้นเนี่ยถ้าเกิดให้พูดถึงมูลค่าทางการตลาดแล้วก็แน่นอนครับทางด้านของ Ducati นั้นเนี่ยสามารถที่จะมีการเรียกเก็บเงินอะไรต่างๆนั้นเนี่ยในราคาที่มันแบบว่าสูงหรือว่าเป็นราคาพรีเมียมได้ด้วยเช่นกัน ถึงแม้ว่า ทางด้านของเครื่องยนต์ภายในนั้นเนี่ยจะเป็นเครื่องยนต์สเปคเดิม จี พี ยี่สิบสี่ นั่นเอง และนี่ก็คือข่าวคราวทั้งหมดนะครับของทางด้าน Ducati เดี๋ยวผมสรุปง่ายๆแบบนี้ดีกว่านะครับ ไม่ว่าคุณนั้นเนี่ยจะใช้รถนะฮะในปีนี้ไม่ว่าจะเป็นนักแข่งทีมโรงงานหรือว่านักแข่งอิสระจะใช้รถรหัส จี พี ยี่สิบห้า หรือว่ารหัส จี พี ยี่สิบหก นั้นเนี่ยรู้ไว้อย่างหนึ่งเลยนะครับว่าพื้นฐานสเปคของเครื่องยนต์นั้นเนี่ยก็คือ จี พี ยี่สิบสี่ ในปี สองพันยี่สิบสี่ นั่นเองนะก็ถือได้ว่ามีความเท่าเทียมกันนะสำหรับนักแข่งในปีนี้นั่นเองของ Ducati นั่นเองนะครับแล้วก็อีกส่วนหนึ่งนั้นเนี่ยแน่นอนฮะในการตัดสินใจครั้งนี้ของ Ducati นั้นเนี่ยไม่ได้เน้นในเรื่องของความแรงของเครื่องยนต์นะครับแต่ว่าเน้นไปที่ส่วนอื่นๆ ไม่ว่าจะเป็นทางด้านของ Aerodynamic เน้นไปที่ทางด้านของแชสซี เน้นไปที่ของ Swing Arm นั่นเองนะครับแต่มันก็มีแต่อยู่เหมือนกันนะฮะมี question mark อยู่เหมือนกันว่า ไอสิ่งต่างๆเหล่านี้เนี่ย Aerodynamic แชสซี Swing Arm อะไรก็แล้วแต่ที่มันมีการพัฒนามาในปีนี้เนี่ย จะมาใส่ไว้ให้ใครไว้ให้คนไหนนักแข่งคนไหนมากกว่ากันเท่านั้นเองอ่าและอีกเรื่องหนึ่งก็คือในเรื่องของความได้เปรียบนั่นเองนะครับต้องถือว่าณตอนนี้เนี่ยทางด้านของ Ducati เองนั้นเนี่ย ผมคิดว่าก็ยังเป็นทีมต้นๆอยู่นะที่มีความได้เปรียบกว่าทีมอื่นๆ เพราะอย่าลืมนะครับว่า กับเครื่องยนต์ที่เขาใช้ในปีนี้สเปค สองพันยี่สิบสี่ นั้นเนี่ยพื้นฐาน แน่นอนฮะมันมีความเสถียรมันมีความเขาเรียกอะไรอะลงตัวมากกว่านั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันมีความเป็นไปได้เหมือนกันฮะว่าภายในปีนี้ สองพันยี่สิบหก ก็อาจจะมีความเป็นไปได้เหมือนกันนะครับว่า Ducati อาจจะทำผลงานได้ดีเหมือนกับปีที่ผ่านๆมา นี่คือทั้งหมดนะกับข่าวคราวของทางด้านของ Ducati นั่นเองวันนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ